Okay.
ราคาดีๆแบบนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วนะคะ ในราคาแค่ 1,490,000 บาทค่ะ ได้ขับรถสปอร์ตคูเป้ 2 ประตู 4 ที่นั่งนะคะ คันนี้มาพร้อมกับสีขาวภายในเป็นเบาะสีแดงตัวท็อปออปชั่นเต็มนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะคะ Mercedes-Benz C250 Coupe AMG คันนี้เลยนะคะ ตัวรถค่ะเป็นปี 2016 และเลขไมล์นะคะเพียงแค่ 71,000 กิโลเมตรเท่านั้น ถ้าเฉลี่ยต่อปีนะคะ วิ่งไม่ถึง 8,000 กิโลเมตรเลยนะคะ คือสภาพเนี่ยสวยเนียบเลยทีเดียวนะคะ กับราคาเบาๆอย่างที่บอกไปค่ะเพียงแค่ 1,490,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ค่ะก็เป็นสีขาว Diamond White นะคะ จะเป็นสีขาวมุกนะคะ ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตจาก AMG ให้ขนาดล้อมาถึง 19 นิ้วเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่า C-Class นะคะ เป็นรถขนาด mid size นะคะ จะขับไปในเมืองเนี่ยก็คล่องตัวหรือว่าไปต่างจังหวัดเนี่ยสมรรถนะแบบนี้ก็คือได้สบายๆเลยนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินค่ะ แถวเรียง 4 สูบนะคะ ขนาด 2.0 ลิตรค่ะ ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 211 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อัตราเร่ง0ถึง100นะคะ เพียงแค่ 6.8 วินาทีเท่านั้น แล้วก็ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ค่ะอยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ กระจกมองข้างคันนี้นะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ ด้านบนก็ตกแต่งด้วยโทนในแพ็กเกจนะคะ หลังคาค่ะ ก็จะเป็นหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะคะ ที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ แล้วก็ทั้ง 2 บานประตูเนี่ยเขาก็จะมีระบบ Keyless Go Package นะคะ เวลาที่เราเปิดปิดประตูเนี่ยก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวค่ะ และด้านท้ายนะคะ ก็มาพร้อมกับไฟ LED ขนาดใหญ่ค่ะ สอดรับกับ diffuser แบบปลายท่อคู่นะคะ แล้วก็มีducktail แต่งหล่อๆมาให้แล้วนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ หรือว่าเราจะใช้ระบบ Hand Free Access ก็ได้นะคะ เวลาที่เราถือของเยอะๆนะคะ เราก็สามารถใช้เท้าเนี่ยเตะเปิดฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่เลยฝาท้ายก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะสำหรับช่องเก็บสัมภาระของตัวคูเป้นะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยสามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่นะคะ ได้ 1 ใบเต็มเลย หรือว่าถ้าเราจะเก็บของแนวลึกนะคะ เราก็สามารถพับเบาะหลังได้อีกด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถสปอร์ตคูเป้ในราคาเบาๆอยู่นะคะ รีบสแกน QR Code ค่ะ มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ รถสวยๆ ราคาดีๆ แบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ หรือว่าถ้ายังไม่ถูกใจคันนี้ค่ะ เราก็ยังมีรถคันอื่นให้เลือกนะคะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ www.benzk.com มีรถสวยๆให้เลือกทุกรุ่นทุกคลาสกว่า 200 คันกันเลยค่ะ และอีกหนึ่งจุดเด่นของรถคันนี้เลยนะคะ ก็คือภายในของเขาค่ะ มาพร้อมกับเบาะสีแดงนะคะ ร้อนแรงสุดๆเลยคือ ให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตแบบเต็มสูบเลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับออปชันครบครันเลยนะคะ อย่างหน้าจอค่ะ ก็สามารถเชื่อมต่อมัลติมีเดียต่างๆ ได้นะคะ มีระบบ Navigation วิทยุนะคะ มีเดียต่างๆนะคะ รวมถึงการรับโทรศัพท์เข้าออกก็ทำได้นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ USB Bluetooth ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัว trim ของคอนโซลกลางนะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับลายไม้สีดำนะคะ ก็คือดูแลรักษาง่ายเลย แล้วก็แอร์จะเป็นแบบ two zone นะคะ แยกอิสระซ้ายขวาค่ะ ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำ2ช่องนะคะ แล้วก็ ที่เก็บของจุกจิกนะคะ ก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็การสั่งงานผ่านหน้าจอนะคะ ก็จะสั่งงานผ่านตัว controller แล้วก็ touchpad ตรงนี้ได้เลยนะคะ ใช้งานได้อย่างง่าย ๆเลยนะคะ ไฟ Ambient Light คันนี้มีมาให้ทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะคะ Dynamic Select คันนี้นะคะ ให้มา 5 รูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะคะ สามารถปรับได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ได้เลยนะคะ แล้วก็กล้อง 360 องศาคันนี้ก็มีมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับอีกหนึ่ง option นะคะสำหรับตัวคูเป้นะคะ เวลาที่เรารัด belt เนี่ยอาจจะเอื้อมไปยุ่งยากนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเลยเขาจะมีในส่วนของ belt feeder นะคะ เพียงแค่เรากดปุ่มนี้นะคะ หรือว่าเวลาที่เราปิดประตูรถนะคะ ตัว belt เนี่ยเขาก็จะเลื่อนมาให้เราแบบรัดเข็มขัดได้ง่ายแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย 3 ก้านท้ายตัดแบบนี้เลยพร้อมเบาะ Memory Package นะคะ ทั้ง 2 ฝั่งของผู้นั่งด้านหน้าเลยนะคะ ออปชันคันนี้ต้องบอกเลยว่าครบครันจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะว่าสำหรับตัวคูเป้นั่งแล้วจะเป็นยังไงค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นทรงคูเป้แต่ว่าก็ใช้งานได้จริงนะคะ พื้นที่ headroom แล้วก็ legroom นะคะ ก็คือยังเหลืออยู่พอสมควรเลย แต่ว่าถ้าเป็นคนตัวใหญ่หน่อยก็อาจจะแบบอึดอัดไปสักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็ใช้งานได้จริงค่ะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ ก็มีที่วางแก้วน้ำ2ช่องนะคะ แอร์ด้านหลังก็มีมาให้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถสปอร์ตคูเป้ในราคาเบาๆอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดกับคันนี้เลยนะคะ C250 Coupe AMG ค่ะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เป็นปี 2016 และเลขไมล์นะคะเพียงแค่ 71,000 กิโลเมตรเท่านั้น ค่าเฉลี่ยต่อปีนะคะ วิ่งหลักพันกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ
ในราคาเพียงแค่ 1,490,000 บาทค่ะ
ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากจริงๆนะคะ ใครที่สนใจอยู่นะคะ รีบลองแวะมาชมรถที่โชว์รูมของเราก่อนได้นะคะ ราคานี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถสปอร์ตคูเป้ราคาเบาๆของเราในวันนี้นะคะ ราคาดีๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนค่ะ มาที่เบนเคที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะสำหรับวันนี้เมเม่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ